อัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกาคืออะไร ได้มาอย่างไร หาของจากไหนมาทำ และเพลงของเอเบลุสเปลี่ยนน้ำตาแห่งท้องทะเลล่ะ เติมเกม Black Desert Online เติมกับ Super Special Shop เติมสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ถูกกว่าเติมเอง ใช้ ยู อาร์ แอล ในการเติม สนใจติดต่อได้ทาง ไลน์ และก็ Facebook เลยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Black Desert ทุกคนนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกานะคะ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ของเราวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ เนื้อหายังไงไปดูกันได้เลยนะคะ สำหรับอัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกาคืออะไร เจ้าตัวอัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกาเนี่ยเป็นไอเทมสำหรับใส่เข้าไปในช่องอุปกรณ์เรือนะคะ เมื่อใส่แล้วจะเพิ่มค่าความสามารถให้กับเรือของนักผจญภัยนะคะ ซึ่งค่าความสามารถของเจ้าอัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกาเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ความสามารถด้วยกันนะคะ โดย หนึ่ง ชิ้นเนี่ยก็จะมีเพียง หนึ่ง ความสามารถเท่านั้น ความเร็วเพิ่มขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร่งเพิ่มขึ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แรงหมุนบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ เบรกบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักบวก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ความทนทานบวก สองหมื่นสองพันห้าร้อย ค่าความเสียหายเพิ่มเติมมอนสเตอร์ในมหาสมุทรบวก เก้าร้อย นะคะ คูณด้วยจำนวนครั้งโจมตีของเรือแต่ละประเภท ค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะคะ บวกเพิ่ม สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ คูณด้วยจำนวนครั้งโจมตีของเรือแต่ละประเภทนะคะ โดยความสามารถเนี่ยจะไม่ถูกกำหนดแบบสุ่มนะคะ แต่จะถูกกำหนดตามผลด้านบนเลย และเราจะได้มันมาอย่างไรล่ะ วิธีการได้รับอัญมณีแห่งทะเลลูซันกานะคะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมี สอง วิธีด้วยกัน ได้จากการแลกเปลี่ยนกระทันหัน วิธีได้มาวิธีที่สองนะคะ ก็คือได้จากการคราฟด้วยการแปรธาตุอย่างง่ายนะคะ ซึ่งการคราฟเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองสูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกเนี่ยใช้ต้นกำเนิดมาโกเลียนะคะ สิบ อัน บวกกับน้ำจืดสีทับทิมแห่งโอคิลูอา หนึ่ง อัน อัญมณีแท้แห่งทะเลว่างเปล่า หนึ่ง อันนะคะ ส่วนวิธีการคราฟวิธีที่สองนะคะ ใช้ต้นกำเนิดลูซันกา สาม อัน และอัญมณีแห่งทะเลว่างเปล่า หนึ่ง อัน และเราจะหาของพวกนี้ได้จากไหนล่ะ โดยปกติแล้วนะคะ นักผจญภัยเนี่ยสามารถรับต้นกำเนิดมาโกเลียนะคะได้ หนึ่งถึงสอง อันนะคะ เมื่อนำอัญมณีแท้แห่งทะเลมาโกเลียไปแปรธาตุอย่างง่ายนะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลย โดยอัตราการได้รับเนี่ย อัญมณีแห่งท้องทะเลมาโกเลียหนึ่งอัน สามารถรับเจ้าตัวต้นกำเนิดมาโกเลียได้อัตรา หนึ่งถึงสอง อัน สำหรับต้นกำเนิดของลูซันกาเนี่ย นำอัญมณีแท้แห่งลูซันกาไปแปรธาตุอย่างง่ายนะคะ จะเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำจืดสีทับทิมแห่งโอคิลูอา สามารถซื้อได้นะคะที่ร้านค้าอีกาดำจาก เอ็น พี ซี ลาวิเนียหรือลีวิเนียนะคะ ในราคา สี่สิบ เหรียญนะคะ ในส่วนของอัญมณีแท้แห่งทะเลว่างเปล่าเนี่ย สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าอีกาดำเช่นกันนะคะ จาก เอ็น พี ซี ลาวิเนีย แล้วก็ลีวิเนียนะคะ ในราคา สิบ เหรียญนะคะ อีกาดำ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะหาเจ้าตัวอัญมณีแท้แห่งมาโกเลียได้อย่างไร วิธีการได้รับมา ซึ่งอัญมณีแท้แห่งมาโกเลียนะคะ สามารถรับจากการกำจัดเล็กราชันนะคะ หรือมาเลต้านั่นเอง ซึ่งการกำจัดเจ้าตัว monster ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการสุ่มอีกครั้งนึงนะคะ ว่าเราจะได้รับสีไหน การอัปเกรดเพลงของเอเวรุสเปี่ยมน้ำตาแห่งท้องทะเล ใน Global Lab นะคะ ได้มีการแจ้งข้อมูลล่วงหน้าแล้ว เนื่องจากอัญมณีแท้แห่งทะเลลูซันกาเนี่ย จะติดตั้งในช่องเดียวกับเพลงของเอเบรุสนะคะ ทางทีมงาน Black Desert เนี่ย ก็กำลังเตรียมที่จะให้นักผจญภัยสามารถรับผลจากอัญมณีแท้แห่งท้องทะเล และเพลงเอเบรุสได้พร้อมๆกัน ซึ่งชื่อเรียกของเอเบรุสที่ได้รับผลจากอัญมณีแท้แห่งลูซันกาก็คือ เพลงของเอเบรุสเปลี่ยนน้ำตาแห่งท้องทะเล ซึ่งทางตัวเกมได้มีการแจ้งวิธีการผลิตคร่าวๆเอาไว้แล้วใน Global Lab วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ อย่างไรรอการอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ ขออนุญาตฝาก live stream ทาง Twitch นะคะ ช่วงเวลา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ของทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์วอลโนด วอลปราสาท แล้วก็พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาเกมทั่วไปนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ